หมายถึงด่าอะไร
ด่าคิดใช่ไหมคะ
เจ้าจึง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 
เดี๋ยวนี้
ยืดอะไร
หยุดแค่ชีวิต
เออ อย่าเป็นบ้าต้องหมดไม่ได้นะยิ้ม
เดี๋ยวก็โดนหรอก
โดน
หิวอะ
โดนด่าด่าคิดใช่ไหมคะ
ยัง
ไป ตะโกน โคน
เฮ้ย เราพูดถึงแบมหรือเปล่าเนี่ยอ๋อต้องพูดถึงแบมแน่ๆเลย
อุ้ยอะไร นั่นสินะ
แสดงว่า
เดี๋ยวแบบก็โดนด่าหรอก
ด่าอะไร
ด่าคิดใช่ไหมคะ
จึ๊ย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  จึ๊ยไหนวะ
เดี๋ยวนี้นะคนข้างคนข้างบ้านเริ่มด่าแล้ว
ด่าอะไร ด่า
หยุดนะ
ยืดอะไร
หยุดแค่ชีวิตนะ
หยุดด่าวิธีจ้า ไม่ใช่ มันจะกลายเป็นแบบอะไรนะ มีมมีมตลอดไปอ่ะหรือว่าอะไร
มีม forever
ไม่หรอกเดี๋ยว เดี๋ยวก็ตาย
ก็บอกให้กด M
ใช่ อย่าเล่นมากเดี๋ยวก็โดนด่าหรอก
ได้
ด่าคิดใช่ไหมคะ
เออแล้วกูวนไปเหี้ยไม่มีวันจบอ่ะไอ้เหี้ยนี่